วิธีพิมพ์ตัวหนาตัวเอียงและตัวขีดทับในคอมเมนต์ อันแรกนะครับ ตัวหนา คือคุณต้องพิมพ์ดอกจันไว้ข้างหน้าและข้างหลังของข้อความที่คุณอยากทำให้มันเป็นตัวหนานะครับ อันต่อมานะครับ ตัวเอียง คือคุณต้องพิมพ์ underscore ไว้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังของข้อความที่คุณต้องการทำให้เป็นตัวเอียงนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ตัวขีดทับ คือคุณต้องพิมพ์เครื่องหมายลบทั้งข้างหน้าและข้างหลังของข้อความที่คุณอยากทำให้เป็นตัวขีดทับนะครับ คุณสามารถเอามาผสมกันได้ ข้อระวังนะครับ คือคุณห้ามพิมพ์ตัวอะไรติดกับตัวดอกจัน underscore หรือเครื่องหมายลบนะครับ ไม่งั้นมันจะใช้ไม่ได้ นอกจากจะพิมพ์ในคอมเมนต์ได้แล้วคุณสามารถพิมพ์ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอของคุณได้